โอเคครับผมสวัสดีครับเต๋าตามสั่งครับวันนี้ฤกษ์ดีวันดีส่งมอบรถคันนี้เลยพี่ อีซูซุครับ MU-X ปี 2021 ครับผม 3.0 Ultimate ครับพี่มาดูความสวยของเขาครับว่าสภาพสวยขนาดไหนไม่ต่างอะไรกับป้ายแดงเลยครับพี่มาดูกันหน่อยครับผมโอ้โหเป็นไงครับพี่เดิมทุกอย่างแต่ว่ามีสเกิร์ตชุดแต่งให้ครับเต็มระบบรอบคันครับพี่ ลูกค้าเคสนี้ครับผมทำอาชีพเป็นเจ้าของกิจการครับพี่เชื่อไหมครับใช้แบงค์10แค่ใบเดียวครับพี่ ฟรีประกันป.1 เป็นไงฟรีส่งถึงหน้าบ้านครับและที่สำคัญ ออกคนเดียวเท่านั้นครับพี่ไม่ใช้เงินสักบาทเลยครับพี่ นี่แหละครับแล้วก็นี่การส่งของเราครับก็คือมองให้เห็นถึงความปลอดภัยลูกค้าสำคัญที่สุดครับใกล้ไกลแค่ไหนก็เรียกบริการรถสไลด์ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยครับถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับเงื่อนไขดีๆแบบนี้ครับพี่โทรมาเลยครับ 0945260324 ครับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้หรือ @444A นะครับผม ขอบคุณครับ